ไปซุปตาซุปตา ให้ซุปตาพาเจ้า
ได้แล้ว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 
พูดเป็นเล่น
ได้แล้วจริงนี่ตัวใหญ่ว่ะ
เออว่ะ
มาเป็นนั่นหรอ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ย
หลุด หลุดไปแล้ว
หลุดหลุดนี่ไง
จะได้
อ้าว เพื่อนมาหากิน
พี่หลุยพี่หลุย
เอ๊ะมันยากกว่าที่คิดนะ ไม่ใช่ตกหมึกนะที่ยาก นั่งเรือเนี่ยแหละ
ไปหาซื้อตลาดดีกว่าไหม ใครก็ได้ไปซื้อตลาดดีกว่ามึงอะ
อ้าว
อะไร
เป็นฝน
หลุยตาหลุย
แม่งเมาชิบหาย
เป็นไงบ้าง
ยังจะมาถาม
เอาให้ถึงพื้นนะ ทั้งเบ็ดเลยแหละ เอาเนี่ย
เฮ้ยกินสิวะ
ก็กินแล้วกูจะกลับมาแล้วนะ
ผ่านไปเกินครึ่งชั่วโมงแล้ว แต่ละคนก็เริ่มถอดใจกันแล้วครับ จะเหลือก็แต่โกตีที่ยังมุ่งมั่นจริงจังครับ
มาครับ
สักตัวหนึ่ง ตายก็เลิกไม่ได้อะ
ไปดูอวนดีกว่าไหม จะดูอวนหรือจะดูอ้วก
เดี๋ยวสิให้ได้สักตัวหนึ่ง
โอ้โห
โอ้ไม่ยอม
เอาแล้ว
โอ้ยไม่อย่ามาเช้านี้เดี๋ยวไปด้วย
มันเริ่มตีขึ้นแล้วเนี่ย
บอล
ไปดูอวนเลย
เราคนจริง
โอ้เนี่ย โอ้โหสบายแล้วเนี่ย
ก็ขอ อภัยด้วยนะฮะ เพราะว่าคนตอนนี้เขาไม่ไหวกันนะ จริงแล้วหนูก็ไหว
ผ่านไปเป็นชั่วโมง กุ้งฝอยก็ไม่เห็นท่าว่าจะได้เลยครับ หมึกไม่มีเลยสักตัว แถมยังมีคนที่เริ่มจะเมาเรือกันซะอีก พี่สองเจ้าของเรือเลยชวนทีมซุปตาไปกู้อวนดีกว่าครับ แถมรับประกันว่าจะได้เห็นหมึกกุ้งปูปลาแน่
ตอนนี้เรากำลังจะกู้อวนนะครับ เฮ้ยปลาดิเฮ้ยหมึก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 โอ้ย อุ้ยหมึกหมึกเบลอเลย
อุ้ยปลาหมึกเหรอ
ปลาหมึกหมึกหมึกอุ้ย หมึกกระดองมาเนี่ยหมึกกระดองนะ นี่ไง หมึก
โคตรใส่ได้
ตัวใหญ่อะ
หมึกกระดอง
หันไป
นี่ปลาอะไรอ่ะ
เป้า
มา
ไอ้ปูเยอะ
ออกไปกู้อวนได้อาหารทะเลมาเพียบเลยเหล่าซุปตาก็มุ่งหน้ากลับแพทันที เพราะดูเหมือนว่าหนุ่มหลุยกับพี่บอลเนี่ยจะไม่ไหวซะแล้ว
ไฮไลท์ของเราอยู่ในนี้ครับ โอ้ ปลาหมึกกระดอง หมึกกระดอง บอลอยากกินสดๆไหม
ขอกิน
เออเดี๋ยวหนูทำให้กิน จริงแล้วมันเป็นวิถีชีวิตของเขาอะนะ อันนี้
เลย
จับแต่งหน้าเลยไหม
เอ้าที่หน้าตาของพี่บอลเป็นแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับแต่เป็นเพราะตัวเองนั่นแหละที่ผสมวาซาบิลงไปในน้ำจิ้มสักเข้มข้นแบบฝุดๆเลยพอกินแล้วแต่ละคำมันก็ จี๊ดขึ้นสมองเลยครับ
อย่างนี้มัน ไอบอลเคยกินป่ะ
ไม่เคย
มา
มันหวานจริง
หวานจริงหวานจริง
หวาน
รู้สึกหวาน
กินแล้วพูด
หลังจากลิ้มรสปลาหมึกสดๆกันไปแล้วก็ถึงเวลาแยกย้ายกันไปนอนแล้วครับเพราะตอนนี้ก็เที่ยงคืนกว่าเข้าไปแล้วซึ่งพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มภารกิจกันตั้งแต่6 โมงเช้าครับ
ค้างคืนค้างคืนค้าง
ไปค้างคืนกันไหม
คำนี้คำนี้คำ
นี้จะนอนไหน
ไม่รู้ไม่รู้ไม่
ฉันจะพาไป
ซุปตาซุปตา
ให้ซุปตาพาเจ้าดอกขจรนกขมิ้น
เช้านี้น้องแวมไพร์แฟนคลับของซุปตาหลุยเธอตื่นก่อนใครเลยครับทำธุระเช้าเสร็จแล้วก็รีบมาเข้าครัวช่วยป้าแม้นทำข้าวต้มครับในขณะที่คนอื่นล่ะครับอยู่ไหนกันล่ะครับเนี่ย
โจ๊ะ โอ้ย โจ๊ะ
ตกลงที่เราจับมาเมื่อคืนนี้คือได้ประโยชน์ไหมครับ
ได้ค่ะ
มีใช่ไหมครับ
ก็ไปหนูทานเมื่อเช้านี่แหละจ้ะ
กระเทียมมาก่อนเลยอ่ะ เอาเค็มกว่านี้นิดนึงได้
และข้าวต้มรวมมิตรทะเลก็สำเร็จแม่ดูน่ากินจริงๆครับ
เป็นไงครับมาค้างที่นี่แล้วสบายดี
สนุกดีครับสนุกดีครับมันเหมือนกับว่าได้อีก feel หนึ่งอะเนาะมัน
ได้มาเที่ยวกันเนาะ
แวมไพร์ มานอนค้างกับซุปตาที่ตัวเอง เป็นแฟนคลับแล้วมีความรู้สึกไงบ้างนอนใกล้มากเลยนะนอนใกล้
โกนไหม
อุ้ย นอนไม่หลับค่ะนอนไม่หลับ
รู้สึกยังไงเห็นในทีวีกลับมาพอได้มานอนกับเขาเจอตัวจริงแล้วรู้สึกว่า มันแตกต่างกันไหมหรือว่า แตกต่างจากความคิดที่เราคิดไว้ไหม
แตกต่างนิดหน่อย ตอนแรกคิดว่าเขาก็เป็นเหมือนดาราทั่วไป มีผู้จัดการติดตามตลอดอะไรอย่างเงี้ยแบบ แต่ไม่ใช่เลย
ได้มาอยู่และสัมผัสความเป็นอยู่ของเขาในวันนี้ รู้สึกปลื้ม
ใช่ค่ะคือปลื้มกว่าเดิมนะปลื้มกว่าเดิม
ก็ เราจะลากันไปด้วยอาหารมื้อเช้าและที่ฝีมือของ พาย
พาย
พายคนทำ
เป็นคนทำข้าวต้ม
แล้วนี่เป็นลูกมือนะครับขอจับมือพายด้วย
อ่ะก่อนที่เราจะไปจากที่นี่ เป็นบรรยากาศที่แสนสบาย
สุดยอดมากนะ
นี่ขอบคุณ
ลุงชุบ
กับป้าแมนเจ้าของแพชาวบ้านนะครับ อยู่ที่บ้านเพจังหวัดระยองขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญของเรานะครับ แล้วก็ แฟนคลับด้วยขอบคุณคุณสกอตและขอบคุณคุณพายนะครับพบกันพุธหน้าครับสำหรับวันนี้เราต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีหลายคนบอกนะว่าเฮ้ยมาแล้วมันจะแบบออกแนวทรมานหน่อยนอนไม่สบายนอนอะไรความจริงแล้วที่ผมว่าที่นี่สบายมาก บรรยากาศดีมากอย่างที่เห็น ผมว่าที่ทรมานน่าจะเป็นเมื่อคืนมากกว่าครับทรมาน <laughs> ทรมานมากที่ไปไดหมึกแวมไพร์เขาน่ารักเขาเป็นคนที่ชัดเจน <laughs> เวลาเขาแซวเวลาเขาพูดอะไรเขาพูดค่อนข้างที่จะตรง ก็ดีครับคนนี้พูดตรงๆ แต่ว่ามีกลองหน่อยก็ดีนะ <laughs> แต่น่ารัก
ที่เราชอบเขาเพราะเราคิดว่าเขาเป็นคนดีอยู่แล้ว ดูเขาแบบดูมีมนุษยสัมพันธ์ ยิ่งได้ มาใกล้ชิด ยิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนดีอะค่ะ มีน้ำใจรู้สึกแบบดีมากอะ
แฟนคลับของแบงค์วันนี้นะคะ วิธีสังเกตง่ายๆ เขาจะเป็นคนแรกที่เอาพวงมาลัยมาคล้องให้แบงค์
พวงมาลัยและคนถือพวงมาลัย
เฮ้ย
ไหนบอกว่าเด็กอ่อนนะ
คนนั้นละแฟนคลับตัวจริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวป่าจะพาพวกเราไปไหน
ไปไหนต่อ
ไป
ลองเพลงเลย
ร้องเพลง
ดีใจที่มาน้องขาวเห็นแล้วอยากอยู่ยาวได้ไหมเอ่ยดีใจที่มาน้องขาวเห็นแล้วอยากอยู่ยาวได้ไหมเอ่ย
ฉันไปค้างคืนกับซุปตา